ความรัก ก็เหมือนแสงอาทิตย์ข้างบนเนี่ยที่สาดส่องลงมา เดี๋ยวสักพักก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป เหมือนกับจิตใจคนเรา ความรัก มันก็ไม่ถาวรนะ และไม่ได้ยั่งยืนกับเราตลอดไป อยากอยู่กับคนนี้ตลอดไป อยากให้เขารักเราตลอดไป แต่ลืมความเป็นจริงไปว่า ไม่มีอะไรแน่นอน มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ขึ้นอยู่กับเราว่ามีสติมากน้อยเพียงใด อยากให้พระอาทิตย์เนี่ยคงที่ตลอดไปแค่ไหน ถึงแม้ไม่อยากรับรู้ก็ตามเนี่ย อย่างไรมันก็คือความจริง ฉะนั้น เราก็ต้องเตือนคอยเตือนใจเราอยู่เสมอๆ เพื่อให้มันจางคลายลง เพราะเราเริ่มเข้าใจ อะไรที่พังไปแล้ว เราก็จงเดินหน้าต่อไป จงเริ่มต้นใหม่ ลุกขึ้นสู้ใหม่ ชีวิตต้องไปต่อ เขาไปแล้ว เรานะ ยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า ฉะนั้นสติเป็นสิ่งสำคัญ เราก็บอกใจตัวเองแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ